สวัสดีครับทุกคนผมกรณ์เองนะฮะวันนี้ ผมก็อยู่ตรงทุ่งนาเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกับคลิปที่แล้วแหละ หลังจาก หายหน้าหายตาไป หลายเดือนเลยเนาะ วันนี้เราก็มีโอกาสมาทำคลิปอีกนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะวันนี้ก็เราจะมาหาของกินตามทุ่งนาเหมือนเดิมนะฮะโอเคเอาเป็นว่าเราไม่พูดมากกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะเจออะไรมั่งไปดูกันเลย โอเคตอนนี้ผมก็มีเบ็ดแปลกๆอยู่ 2-3 คู่นะฮะ คู่ละ2ตะขอนะฮะทุกคนฮะตอนนี้ผมก็มี เหยื่อไส้เดือนกับเขียดครึ่งตัวนะฮะ เราลองมาดักดูประมาณแถวๆนี้เลยนะฮะ เหยื่อพวกเขียดอะไรพวกนี้ถ้าปลาที่จะมากินอ่ะก็จะเป็นปลาพวกปลาตัวใหญ่นะฮะ เราลองมาดักดู เคยเห็นไหมครับเบ็ดแปลกๆอะไรแบบนี้ เรามาลองดูกันเนาะว่าจะได้ปลาหรือเปล่า โอเคเรียบร้อย โอ้โหวันนี้ก็ แดดร้อนมากนะฮะ โอเคฮะทุกคนวันนี้เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่อดกลับบ้านนะฮะ ผมก็มีแผนสำรองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันอะไรนะฮะ ก็หอยยังไงล่ะครับ <laughs> เพราะว่าแถวๆนี้มันมีอยู่เยอะมากนะฮะหอยเชอรี่นะฮะอร่อยด้วย เก็บหอยกันเลยดีกว่า โอเคฮะทุกคนฮะตอนนี้เราก็มา ตรวจดูเบ็ดของเรานะฮะว่า มีปลามากินไหม แถวๆนี้แหละตรงนี้แหละ ผมขอ ตรวจดูนะฮะ โอ้โหมันกินเยอะ ไส้เดือนไม่เหลือแล้วนะฮะมันแดกไปหมดแล้วนะฮะ แต่ <laughs> มันไม่ติด บ้าชิบ โอเคฮะเราก็มาตรวจดู เบ็ดนะฮะ ดูเหมือนว่า ยังไม่กินนะฮะ เดี๋ยวไปตรวจอีกที่หนึ่ง มันยังไม่แดกกันเลยนะฮะ ก็เบ็ดก็ ปลายังไม่กินเบ็ดนะฮะ ดูเหมือนว่า เบ็ดดักปลาของเราไม่ได้เรื่องแล้วนะฮะ สุดท้ายก็ต้องแดกหอยเหมือนเดิมนะฮะ อุ้ยโอ้ ดูสิฮะหลังจากคลิปที่แล้วที่เรามาหาอาหารตามทุ่งนาคลิปที่แล้วนะฮะ ตอนนั้นเขายังไม่ปลูกข้าวกันฮะแต่ตอนนี้ กลายเป็นแบบนี้แล้วนะฮะเขาปลูกข้าวกันจนทุ่งนาเขียวกระจีสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ โอเคทุกคนนะฮะวันนี้ก็ได้ หอยกันอีกเหมือนเดิมนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าลงทุ่งนาหาอาหารทีไร จะได้หอยทุกทีนะฮะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะก็มีประมาณนี้แหละมาวันนี้ก็มาทักทายกันเฉยๆนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะหลังจากเราหายหน้าหายตาไปเกือบ เป็น2 เดือนนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้แล้วก็กดติดตามไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะหลังจากนี้ก็อาจจะมีคลิปมาลงบ่อย มากขึ้นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ว่างยาวเลยทีเดียว <laughs> ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะฮะก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะทำอะไรเนาะเพราะว่าเขาปิดเมืองกันนะฮะพม่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะผู้ติดเชื้อก็ปาไปเป็นหมื่นกว่าแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ทำไงก็ลดลงตามทุ่งนาหาอาหารอะไรพวกนี้แหละ ก็อาจจะมี หลังจากนี้อาจจะมีคลิปตื่นเต้นอะไรทดลองอะไรพวกนี้บ้างแต่ก็ ยังไม่แน่ใจนะฮะว่าจะมีคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามดูกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็แค่มาทักทายเฉยๆนะฮะพี่น้องฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ ตรงนี้เลยนะฮะ วันนี้ก็ผมก้อนฮะลาไปก่อน สวัสดีครับ